ดึงนะคะ ดึง ดึงเส้นกลางนะคะแน่นๆ แล้วเราก็ใช้เข็มเรานะคะ พัน สอยพันเลยค่ะ ไอ้ตรงที่มันบรรจบกันเนี่ยควรจะอยู่เกยกันตรงกลางเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแลบออกไป ที่โบนะ เนี่ยไอ้ตรงที่ ที่ผ้ารัดอ่ะ ให้มันอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ถ้าไม่งั้นมันจะแลบ แลบออกไปเวลาเราติดโบ ก็สอยติดเนื้อโบด้วยนะคะ เนื้ออันนี้ด้วย สอยไปมาแน่นๆเลยนะคะ สองข้างทิ่มเข็มไปมาให้แน่นๆเลย เนี่ย พอเราได้โบแล้วเราก็แต่งอย่างนี้นะคะ เนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ด้านสวย เสร็จแล้วเราก็ยังจะไม่ปล่อยทิ้งตัดเข็มออกนะ เราก็จะมาเย็บ เนากับ จุดที่เรา จะใช้เลยนะคะ ที่เราจะใส่ งานของลูกค้า ตัวนี้ลูกค้าจะใส่ตรงกระโปรงทวิตนะคะ ใหญ่ไปเปล่าไม่รู้ ใหญ่ไปเปล่าไม่รู้นะ ตามใจช่างแล้วตอนนี้ เราก็จับนะคะ จับเนี่ย จับมือเรานะคะ จับมือเราไว้อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ด้ายที่เรา คาไว้แล้วเนี่ย สอยลงไปเลยนะ ท่านอื่นทำยังไงเราไม่รู้นะคะ แต่วิธีของเราเนี่ยจะทำแบบนี้นะ เขาอาจจะทำเป็นสำเร็จอันเป็นอันๆแล้ววางไว้ก็ได้นะคะ แต่ของเราถ้าทำแบบเราจะต้องคาเข็มไว้แล้วก็ทำแบบเนี้ย จะไม่ไม่มาต่อที่หลังนะ จะไม่มาต่อแบบ ตัดเป็นชิ้นๆแล้วมาต่อที่หลัง สอยให้ให้รอบนะคะ ให้รอบตัวที่เรา ให้รอบตัวที่เราเอาห่อกับ กับโบอะ รอบเลย ด้ายนี่ใช้สองเส้นคู่นะคะ ด้ายที่เรา เรามาสอยเนี่ย ถ้ากลัวไม่แน่นเราสามารถจิกไปกับเนื้อโบได้ เนื้อผ้าโบนะ ก็จับหันไปหันมา ที่เราถนัดนั่นแหละ ใส่แล้วก็ดึงได้ให้แน่นๆนะคะ แบบไม่ให้โบมันกระดุกกระดิกอะ ถ้าเราติดเนี่ยเราสามารถติดแบบย้ายตำแหน่งไปมาได้นะคะ ย้ายแบบจะติดแบบเอียงเบี้ยวอะไรเงี้ยทำได้หมด แต่ให้เรารู้วิธีการทำโบก่อนนะคะ วิธีติดเนี่ยมันไม่ยาก ติดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้ากลัวมันเปิดไปเปิดมา เราสามารถนะคะ จิกปลายโบเนี่ยติดกับตัวได้นะคะ แต่ซ่อนนะคะ ซ่อนอยู่ ให้ลึกเข้ามาหน่อยจากปลายโบ เนี่ยเขาก็จะติดนะคะ แต่ไม่เห็นเส้นได้เนี่ย เนี่ยเราสามารถทำได้นะคะไอ้ตรงนี้ ติดซะแน่นเลยนะ ถ้าลูกค้าแบบไม่ถูกใจไม่เอาเนี่ย โอ้โหปวดหัวเลยนะ แต่เขาก็สั่งให้มีแหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะใหญ่ไปอะไรเงี้ย ใหญ่ไปค่ะคุณป้าอย่างเงี้ย นี่ก็จะเป็นงานนะคะ เป็นงานที่เสร็จแล้ว เป็นปกบัวป้ายนะคะ ข้างหน้าทวิต เนี่ย โบ โบใหญ่ไปป่ะ ไม่ใหญ่หรอกเนาะ สวย ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีทำโบเนี่ย มันจะเป็นคลิปต่อกัน เมื่อกี้ไปกดโทรศัพท์ ผิดนะคะ มันจะต้องต่อกันนะคะ ไม่งั้นไม่สำเร็จนะ ขอบคุณค่ะ